เราจะมาร่วมกัน นะ คืนชีพ ให้รถยนต์ Toyota Hilux ก็นี่คือกุนซือภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของเขาว่าวันนี้ภารกิจของ หลังจากคันนี้ฟื้นคืนชีพแล้วเขาจะปฏิบัติภารกิจในด้านใดครับนะเชิญนะ
คุณจะเอาเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาบ้านผมครับ
อ๋อภาษา อะไรก็ได้ครับคุณก็จัดมา
เอเมื่อนี้เนี่ยพวกข่อย เกี่ยวเอารถคันนี้ไปทำการขนทรายเพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วมันเหมาะกับการขนทรายเป็นที่สุด
เห็นบรรยากาศที่แล้วก็นึกถึงปีห้าสี่นะครับ พาให้นึกถึงพศห้าสี่เลยนะฮะตรงที่ยืนอยู่ในขณะนี้นะครับระดับนี้นะครับน้ำนะ ปีห้าสี่นะครับเดือนตุลานี่แหละเดือนเดียวกันนี่แหละ บริเวณนี้นะน้ำจะประมาณราวนมนะครับ ปีห้าสี่นะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนึกถึงบรรยากาศนะฮะ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆอีกแล้ว แต่คงเอ่อหรือคาดว่าอาจจะไม่น่ากลัวนะฮะหรือหนักหนาสาหัสเหมือน ปีห้าสี่ เดี๋ยวขออนุญาตยกกระสอบทรายก่อนเดี๋ยวเขาหาว่ามีแต่พูดนะเดี๋ยว ทีมงานว่าเอาโอเค และนี่ก็คือขุนพลนะครับ เหล่าบรรดาจอมพลังนะเฮอร์คิวลิส ของ อาร์ จี เอส International นะครับ หลังจากยกทรายครั้งนี้นะฮะกลับบ้านไปก็คงจะทำงานไม่ได้แล้วสำหรับบ้านเอว สามถึงสี่วันเป็นแน่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดรอยรั่วกันดีกว่านะครับ ที่เห็นเสื้อคลุมสีดำนะครับด้านหลังเขียนว่า Press นะเป็นผู้บัญชาการในเขตนี้นะครับ ซึ่ง หลายๆเขตนะได้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามเขาหน่อยว่าเออดูแลยังไงทำไมปล่อยให้น้ำรั่วมา คิดว่าจะเหมือนปีห้าสี่ไหมปีนี้
วันนี้เอาอยู่ครับเอาอยู่ยังไงเราต้องเอาอยู่ครับ
เอาอยู่ใช่ไหม ถ้ามันไม่อยู่ก็ปล่อยมันได้ไหม
ถูกถ้ามันถ้ามันไม่อยู่เราก็ค่อยเพนเวียน
<laughs> นี่คือผู้เชี่ยวชาญนะกำลังวิเคราะห์ในด้านของตาน้ำนะครับ ว่ามันจะมาในทางไหนนะกระสอบทรายนะฮะ บรรจุประมาณห้าตักนะฮะ หนักชิบหายเลยแต่ละถุง
ขาส่งไม่ได้เอาขึ้นนะ
ครับนี่ก็คือ จุดที่น้ำรั่วนะครับ แล้วก็เป็นการวางแนวกระสอบทรายนะฮะเป็นวางการวางแนวป้องกันนะน้ำที่จะ ทะลักเข้าไปในด้านนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาสอบถามผู้บัญชาการถ้ามีความเห็นเป็นเช่นไรใน ลองวิเคราะห์ให้ฟังนะกรณีน้ำเนี่ยจะมีว่าเพิ่มปริมาณหรือว่าจะลดลงมากน้อยเพียงใดนะเนี่ยเดี๋ยวผู้บัญชาการ ด้านน้ำ
ผมคิดว่าน่าจะลดลงนะครับเราสามารถที่จะ ควบคุมได้นะควบคุมได้ผมว่าผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
คือผลกระทบจากพายุนาลีนี่ มีผลให้ให้เกิดในลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
อันนี้มันไม่ใช่พายุนาลีนะครับ อันนี้มันมาจากคลองครับมาจากน้ำคลอง
อ๋อแสนแสบนะคือเกิดจากแสนแสบหนุนมาที่นี่ใช่ไหมครับแสนแสบหนุนคลองลำเจ็ดมาแล้วก็มาหนุนในพื้นที่ตรงนี้นะ
อ๋อตัวครับตัว
แล้วขยับนิดนึงก็เหยียบเท้านะ เออ
นี่ผู้บัญชาการใหญ่ลานเอนะ
เดี๋ยวมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญในด้านน้ำอีกสักหนึ่งคนนะครับ อ่าพี่ พี่เป็นเป็นยังไงฮะ คิดว่ามันจะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหม
คงคงจะไม่นะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่มันรั่วหรือซึมกำแพงเข้ามานะ
เออเป็นลักษณะของ
น่าจะไม่รุนแรงเหมือนปีห้าสี่อะไรประมาณนั้น
เออ
โอ้ถ้าปีห้าสี่มันเกือบหลังคาเต็มนะจุดนี้ท่วมหัวนะจุดนี้
แต่ในในข่าวพยากรณ์อากาศเนี่ยเขายังบอกว่านาลีเนี่ย
นะ
พายุนาลีเนี่ย นี่จะเข้ามา พัดผ่านประเทศไทยอีกนะคิดคิดคิดเกรงกลัวหรืออะไรไหมหรือว่า มีความคิดเช่นไรกับการรับมือน้ำ
ตอนนี้ก็น่าจะธรรมดานะ ส่วนการรับมือนี่ทางเจ้าที่หกศูนย์ผู้ใหญ่ก็ได้วางแผนไว้แล้วนะครับกรณีสั่งกระสอบทรายหรือ สั่งเพื่อระดมกำลังนะสายตรวจ อาร์ จี เอส นะครับ
ในเบื้องต้นก็หนึ่งพันกระสอบแล้วใช่ไหมที่ที่สั่งมานะ
ถูกครับถูกถูกถูกครับนี่นี่คือว่าเดี๋ยวถ้ามันเหตุการณ์มันไม่ดีเดี๋ยวจะสั่งมาเยอะๆเลยครับ จะได้ระดมกำลังกัน
ก็ มีแผนประชุมแผนรับมือแล้วหรือยังฮะ
มีมีแล้วครับการกรณีที่น้ำมาเยอะๆจะมีแผนกรณีจะเอารถลูกค้าออกไวที่สุดนะครับกรณีก็วางแผนกันไว้แล้ว
แล้วแผนที่ว่านี่จำจำชื่อแผนได้ไหม
แผนพิเศษลานดีหรือแผนลอยฟ้าอะไรประมาณนี้แหละเมื่อวานนี้
อ๋ออ๋อเป็นชื่อปฏิบัติการถ้าเกิดมีน้ำมาในแผนปฏิบัติการลอยฟ้าถูกต้องไหม
ถูกถูกครับถูกถูกถูกครับถูก
ชื่อแผนปฏิบัติการนะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราพักพักขาก่อน
ครับครับ
นี่เรามาดูใกล้ๆครับ นี่มันมาแล้วนะครับมันมาแล้ว ปีห้าสี่ก็อย่างนี้นะครับ ปีห้าสี่ก็อย่างนี้แหละนะฮะ <laughs> ภายในชั่วพริบตานะมันทะลักขึ้นมานี่เรียบร้อยเลย
วางวาง
เนี่ยตรงนี้สงสัยจะมีลอดพื้นมาด้วยนะนี่
นี่ต้องรอพื้นหลายที่
เหมือนรูพญานาคเลย ถ้าเป็นบ้านผมนะตามความเชื่ออีสานพื้นเพนะก็จะเป็นอะไรรูพญานาคไปอย่างนั้นนะถ้ามีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
คุณไม่ถ่ายผู้บัญชาการทหารสูง
โอ้ อันนี้คือผู้บัญชาการนะครับ แต่ความสูงเนี่ยอาจจะไม่สุดนะไม่ใช่ผู้บัญชาการที่สูงสุดนะ
คุณพูดอย่างนี้ เอากล้องวางไว้แล้วต่อยผม
ครับที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นหนึ่งในมาตรการนะครับป้องกัน น้ำ จาก สถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุนารีนะครับซึ่งได้พัดผ่านเมื่อสองวันก่อน ทำให้มีผลกระทบ มีน้ำเจิ่งนองและซึมผ่านกำแพงเข้ามาที่คอกจอดจักรยานยนต์ หน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็ทางผู้ใหญ่ก็ได้มีแผนดำเนินการที่เรียบร้อยนะครับ คาดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับน่าจะเอาอยู่นะครับ แต่ว่า มองสูงขึ้นไปนะบนน่านฟ้า ศูนย์การค้าแห่งนี้นะครับก็พบว่ามี กลุ่มก้อนเมฆนะฮะหรือมวลน้ำขนาดใหญ่นะลอยเหนืออยู่นะคาดว่าประมาณไม่เกิน สิบเก้านาฬิกานะคงจะสาดแล้วก็เทลงมาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะแต่ว่าก็ไม่ได้หวั่นนะไม่ไม่ได้หวั่นนะซึ่ง ทางศูนย์การค้าแห่งนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะได้จัดเตรียมแผนรับมือไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ มาแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะ ยกเว้นแต่ว่ามาเหมือนปีห้าสี่นะถ้าปีห้าสี่นะครับในวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะ ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับ ประมาณคอหอยนะครับ ประมาณคอหอยนะหกตุลาห้าสี่นะครับซึ่งเป็นเดือนเดียวกันแต่คนละวันคนละปี นะที่เห็นก็ นะนี่ก็คือบัดดี้นะบัดดี้ที่ร่วมชะตากรรมในพศห้าสี่นะ แต่ว่าก็ไม่อยากเล่าต่อนะว่าน้ำมาแล้วใครไปไหนหรืออะไรไงผมไม่เล่าต่อเพราะว่ามันเป็น อ่าไม่พูดถึงดีกว่าผมไม่พูดถึงนะเพียงแต่ว่าเราก็ภาวนาเพียงแค่ว่าอย่าให้มันเหมือนปีห้าสี่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า วันที่ห้าตุลานะปีห้าสี่นะบรรยากาศก็เฉอะแฉะแบบนี้ แต่ ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะซึ่งจุดนี้ยืนอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นบัดดี้ของผมนะจะเพียงประมาณเท่าใบหูนะความสูงของน้ำนะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
จะไปบอกว่าผมเตี้ยว่า
อ่า <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน